บุรีรัมย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บุรีรัมย์ค่ะทุกคน โอ้เขาจะมีงานนะนี่ทุกคนดู อัศจรรย์ยาวมากเลยทุกคน ยาว ยาว ยาวจริงๆสองฝั่งทางเข้าสนามช้างอารีนาของเราก็จะมีอัศจรรย์เนี่ยค่ะ ยาวมากๆ เขาจะมีงานอะไรวารุณีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเพราะว่า ไม่ได้สังเกต แต่เห็นทางเข้า ดูบรรยากาศดีกว่าค่ะทุกคน โอ้ย ท้องฟ้ามืดครึ้ม แต่เอ๊รถจะติดไหมเนาะข้างในนี่เนาะ บรรยากาศนี้รถจะติดไหม ไปค่ะเดินทางกับวารุณีกัน เราเลยออกจากสนามช้างอารีนามุ่งเข้าไปในตัวเมืองบุรีรัมย์ถนนเส้นนี้ปกติเนาะก็จะเวลานี้น่าจะรถน่าจะเยอะอยู่ แต่วันนี้รู้สึกเหมือนกับโล่งๆเพราะว่าบรรยากาศทุกคนดู เหมือนฝนจะตกฟ้าจะร้องวารุณีเข้าเมืองวารุณีชอบมากที่สุดคือเสาไฟ เสาไฟเป็นเสาไฟที่สูงสูง สูงจริงค่ะทุกคนสูง ถ้าเวลาเขามีงานก็จะประดับตกแต่งเสาไฟนี่ได้สวยงามด้วยไฟหลอดเล็กๆก็จะมาทำให้สวยงามไปอีกแบบค่ะทุกคน แต่ช่วงนี้ไม่มีงาน ยังไม่มีงานค่ะไปค่ะเรามุ่งตรงเข้าไปในตัวเมืองบุรีรัมย์มาแล้ว เดินทางปลอดภัยค่ะ ไปกับวารุณีท้องฟ้า ดูเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงกลางเมือง นี่แสดงว่าเข้าถึงตัวเมืองบุรีรัมย์แล้วถ้าเห็นสิ่งนี้ทุกคน สัญลักษณ์ของเมืองบุรีรัมย์นั่นก็คือวงเวียนช้าง อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 1 ของเรา ไปรบชนะกลับมามุ่งตรงเข้าในตัวบ้านตัวเมืองของบุรีรัมย์เนอะ ดู สูงเด่นเป็นสง่า บริเวณรอบๆก็ประดับด้วยฉัตรเงินเรือเต็มไปหมดเลย ใครได้แวะมาบุรีรัมย์ก็ไปมาสักการะบูชาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้เนาะ เรามาดูรถติดไปก่อนกัน รถติดมากๆ มากเลยที่ไฟแดงวงเวียนช้างของเรา วารุณีขออนุญาตก่อนนะคะ ไว้ติดตามกันต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ขอบคุณนะคะ